บทที่สี่
นี่แกว่าไงนะ
น้ำเสียงธนสสั่นเครือแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยิน
ชินจังไม่ไหวแล้ววะ ฉันบอกแกว่าชินจังลูกชายแกมันสู้มาได้แค่นี้แล้วจริงๆว่ะ ชินจังตายแล้ว
ปารมีบอกด้วยน้ำเสียงเครือเช่นกัน มันเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากจะบอกกับธนสเลย เพราะเขารู้ดีว่าธนสเพื่อนรักของเขารักแล้วก็เอ็นดูเจ้าปลาคาร์ฟสายพันธุ์ตันโจตัวนี้มากแค่ไหน
ปลาคาร์ฟมันเป็นปลาที่อายุยืนนะเว้ย แถมมันยังแสนรู้น่ารักมีเสน่ห์ในแบบฉบับของมันเอง ฉันชอบเจ้าตัวนี้ว่า มันแสนรู้แถมเวลาให้อาหารมันก็มาวนเวียนตีลังกาล้อเล่นอย่างกับประจบขอกินอาหารเลย
ปารมีจำได้ดีเวลาที่ธนสชมปลาตัวโปรดให้เขาฟังทุกครั้งที่ปารมีไปเยี่ยมชมถึงบ้านของเจ้าพ่อสื่อ
เรื่องจริงเหรอวะ
ธนสยังรั้นที่จะตื้อถามเพราะเขายังไม่อาจทำใจได้ แล้วถ้าปาฏิหาริย์มีจริงก็อยากจะให้เป็นเรื่องล้อเล่นที่ปารมีกุขึ้นมาหลอกเขาเท่านั้น
อืม ทำใจว่าเพื่อน ชินจังมันป่วยเป็นหนอนสมองแต่ความจริงแล้วมันก็มีโอกาสจะรักษาหายได้ ถึงจะมีโอกาสรอดน้อยก็เถอะ แต่ความโชคร้ายมันอยู่ที่ความบอบช้ำภายในที่มันคงหล่นลงพื้นตอนแกรถชนนั่นน่ะ
ปารมีอธิบายถึงสาเหตุมาทางสายโทรศัพท์ ขณะที่เขาเองก็ทอดสายตามองซากของเจ้าชินจังที่ลอยเทเต้บนผิวน้ำด้วยร่างไร้วิญญาณ
ฉันทำใจไม่ได้เลยวะ
ธนสพึมพำเสียใจเสียงสั่นเบาๆหัวใจหวิวไหว มันรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังจะขาดอากาศหายใจลงไปให้ได้
ฉันรู้ฉันเข้าใจความรู้สึกแกดี
ปารมีทำได้ดีที่สุดนาทีนี้คือการปลอบธนสได้แต่เงียบในใจกระตุกสั่น มันเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครเข้าใจความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงมันไม่ใช่จะวางความรู้สึกนั้นแล้วถ่ายทอดบอกเล่าออกมาให้กันฟังได้ง่ายๆสัญญาณบางอย่างระหว่างผู้เลี้ยงกับสัตว์เลี้ยง บางทีมันสื่อสารกันได้และรับรู้ก็แค่ผู้เลี้ยงที่รู้สึกสัมผัสต่อสัตว์เลี้ยงเท่านั้นเรื่องของธนสกับชินจังก็คงไม่ต่างกันหรอกไม่มีใครรู้ได้ว่าชายหนุ่มจะรู้สึกสูญเสียมากแค่ไหนกับการจากไปของปลาคาร์ฟตัวน้อยๆอย่างเจ้าชินจัง
แล้วแกจะเอายังไงวะ แกเก็บไว้นั่น ฉันกำลังจะไปรับชินจังมาฝังไว้ท้ายสวน
ธนสเอ่ยเสียงเศร้า
อืมเอางั้นก็ได้ รีบมาแล้วกัน เฮ้ยไอ้โนต แกทำใจนะเว้ยอย่างที่ฉันเคยบอกปลาพวกนี้มันอาจรับเคราะห์แทนเราก็ได้ใครจะรู้ ปีนี้แกยี่สิบห้ารันถ้ามันบอกแกได้ มันคงอยากจะบอกแกว่าทำหน้าที่สัตว์เลี้ยงได้ดีที่สุดแล้ว คืออาจจะรับเคราะห์แทนทำใจซะ แล้วค่อยหาเจ้าชินจังตัวใหม่ ชินจัง อย่างชินจัง มันไม่มีปลาตัวไหนมาแทนที่มันได้หรอกเว้ย ฉันคงไม่เลี้ยงปลาคาร์ฟตัวใหม่เพิ่มอีกแล้วล่ะ
น้ำเสียงของชายหนุ่มเศร้าสลด
เอานะ แกอย่าลืมสิ ฉันน่ะเลี้ยงปลามาก่อนแก กว่าจะเก่งขนาดนี้ก็ทำปลาตายมาแล้วหลายตัว ของอย่างนี้มันต้องศึกษาเรียนรู้จากประสบการณ์ และต้องค่อยๆเข้าใจมันว่า
ปารมีปลอบเพื่อนเสียงอบอุ่น ด้วยการยกตัวเองขึ้นมาเปรียบเป็นตัวอย่างให้ธนดเห็นภาพ แล้วมันก็จริงอย่างที่ปารมีพูด กว่าเขาจะเลี้ยงปลาคาร์ฟได้เก่งจนเข้าขั้นเป็นหมอปลาได้ ก็ต้องอดทนใส่ใจใฝ่รู้ แล้วที่ร้ายที่สุดก็ทำปลาตายมาแล้วนับไม่ถ้วน
ฉันว่า ถ้าไม่เจออุบัติเหตุกับยายนางฟ้าหัวใจซาตานนั่น ที่ทำให้ชินจังกระเด็นออกจากถังออกซิเจนไป ชินจังคงไม่ต้องมาตายอย่างนี้
ธนดเสียงจริงจัง ความเสียใจเปลี่ยนเป็นความโกรธ ดวงหน้าของคู่กรณีลอยมา ชายหนุ่มเคยคาดโทษไว้แล้วว่า ถ้าชินจังของเขาเป็นอะไรไปแล้วก็ ผู้หญิงคนนั้นต้องได้เห็นดีกัน บรรยากาศบริเวณที่จัดงานแฟชั่นกำลังวุ่นวาย ทันทีที่ธนดไปถึง เขาก็สอดสายสายตามองหานางฟ้าหัวใจซาตานที่ชื่อพลอยไหม แล้วสายตาคมของเขาก็สะดุดร่างเพรียวบาง ที่กำลังขมักเขม้นทำงาน เธอกำลังซักซ้อมกับบรรดานางแบบและนายแบบ ที่กำลังซ้อมสเต็ปการเดินแบบบนรันเวย์ พลอยไหมไม่อยากให้คิวพลาด เพราะนี่เป็นแฟชั่นโชว์เสื้อผ้าคอลเลกชันแรก ภายใต้แบรนด์ของตัวเอง อะใครมาทำบ้าๆกับฉันแบบนี้เนี่ย ไม่เห็นหรือไงคนกำลังยุ่ง พลอยไหมตกใจ สะดุ้งที่มีมือหนึ่งคว้าแขนเธอหมับและบีบแน่น หญิงสาวหันไปเผชิญหน้าเจ้าของมือแกร่งที่จับเธอไว้ในอานัตขณะที่กำลังง่วนอยู่กับงานในตอนนี้ นี่คุณกำลังทำอะไร แฟชั่นนิสต้าสาวเหวี่ยงคำถามออกไปอย่างฉุนโกรธ
ก็มีธุระกับคุณนะสิ
ชายหนุ่มตอบเสียงเครียด มีอารมณ์โกรธอยู่เช่นกัน ธุระอะไร นี่ปล่อยนะ ฉันมีอะไรต้องคุยกับคุณด้วยงั้นเหรอ หญิงสาวสะบัดแขนต่อต้านคนตัวโตกว่า ที่ยืนกระชากลากถูอยู่ตรงหน้า
มากับผม
ธนดออกคำสั่ง ไม่ นี่ไม่เห็นหรือไง ฉันยุ่งอยู่ พลอยไหมขัดขืน เพราะเธอกำลังเอาใจใส่กับงานสำคัญของแบรนด์เสื้อผ้าตนเองอยู่ มันเป็นครั้งแรกที่สำคัญมาก และงานแฟชั่นก็กำลังจะเริ่มในไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้ว ทุกอย่างผิดพลาดไม่ได้ มิเช่นนั้นสิ่งที่พลอยไหมทุ่มเทกับการเตรียมงานแฟชั่นคอลเลกชันนี้ ก็เท่ากับศูนย์เปล่า
ผมไม่สน
ธนดเสียงเข้ม และดูไม่สะทกสะท้านกับการขัดขืนของหญิงสาวเลยสักนิดเดียว นี่คุณ ไม่ทันได้ประท้วงอะไรคนตัวโตกว่าเลยสักนิดเดียว เขาก็ลากเธอออกจากหน้าเวที และเดินออกมาจากงานแบบถูลู่ถูกัง นี่ ปล่อยนะ พลอยไหมสะบัดเสียง พลางก็บิดข้อมือไปมา เพื่อจะให้พ้นจากพันธนาการของเขา แต่มันก็ไร้ผล เพราะธนดมีแรงมากกว่า กระทั่งเขาพอใจหยุด เอาล่ะ มีอะไรก็ว่ามา ฉันต้องรีบไปทำงาน พลอยไหมสรุปรวบรัด เพราะต้องการตัดรำคาญกับชายหนุ่มตรงหน้า ไม่เคยจะสร้างความประทับใจเลย ไม่ว่าเจอกันครั้งไหนๆ ผู้ชายคนนี้เนี่ย
ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่า ถ้าชินจังเป็นอะไรไป คุณต้องชดใช้
น้ำเสียงของเขาจริงจังเอาเรื่องทีเดียว ชินจัง ดูเหมือนพลอยไหมจะลืมเหตุการณ์ในวันนั้นเสียสนิท
ใช่
ธนดเสียงเข้ม ฟังดูดุดันขึ้นมาเชียว อ๋อ ปลาตัวนั้นน่ะเหรอ ลูกชายของคุณ ทำไมเหรอ มันเป็นอะไรไปอีกล่ะ เธอถามน้ำเสียงสะบัดหน้ามุ่น คิ้วย่นเริ่มผูกขมวดเข้าหากันด้วยความรำคาญ
ชินจังตายแล้ว แล้วก็เป็นคุณนั่นล่ะ ตัวต้นเหตุ
เอ๊ะ ตัวต้นเหตุ บ้าไปแล้ว ปลาคุณจะตายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ ปลามันจะตายเพราะมีอายุขัยของมัน แล้วมาโทษฉันได้ยังไง
พลอยไหมโวยวาย โต้เถียง สีหน้าเริ่มออกอาการไม่พอใจที่ทำให้เธอเสียเวลา ปลาคาร์ฟโดยธรรมชาติแล้ว อายุยืนยาวไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานคุณยังได้ และถึงมันจะป่วย อาการของมันก็ยังรักษาได้ แต่ที่มันต้องตายก็เพราะคุณ ถ้าคุณไม่ขับรถเร็วจนมาชนผม แล้วทำให้มันต้องกระเด็นไปกระแทกพื้นถนนจนช้ำในแบบนั้น มันก็คงไม่ตาย
ธนดอธิบายสาเหตุ แต่แปลกตรงที่น้ำเสียงของเขากลับไม่มีรังสีของความโกรธหรือขุ่นเคืองหญิงสาวเลยแม้แต่น้อย แต่ที่เขาต้องมาตามหาพลอยไหม ก็เพียงแค่อยากจะให้หญิงสาวได้รู้สึกสำนึกอะไรขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าการขับรถเร็วโดยประมาท ถึงไม่ได้ฆ่าใคร แต่มันก็ทำให้สิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจต่อคนคนหนึ่งอย่างธนดนั้น จากไปและไม่มีปลาตัวไหนมาแทนได้ แต่มันก็ไม่แน่ ถ้าพลอยไหมไม่รู้สึกผิดอย่างที่เขาคิดไว้ มันก็ไม่แน่ว่าบทลงโทษที่นางฟ้าใจร้ายอย่างพลอยไหมจะเจออะไร นี่คุณมันขี้ตู่ชัดๆเลย พลอยไหมตอบน้ำเสียงสะบัด
คุณต้องรับผิดชอบ
ธนดส่งเสียงเข้ม คุณมันบ้า เพ้อเจ้อ พลอยไหมเริ่มหัวเสีย จนชักสีหน้าขึ้นมาอีกครั้ง
นี่คุณกำลังจะบอกว่า คุณไม่ผิดงั้นเหรอ
ชายหนุ่มถามน้ำเสียงเรียบเย็น สีหน้าของเขาเฉยชา หากดวงหน้าที่รกครึ้มไปด้วยหนวดเคราเขียว แต่กลับดูอบอุ่นอ่อนละมุนในแววตาอย่างบอกไม่ถูก ก็ใช่นะเซ พลอยไหมตอบด้วยน้ำเสียงสูงปรี๊ด
คุณนี่เป็นผู้หญิงที่ใจร้ายมากเลยนะ ถามหน่อยเถอะ คุณไม่รู้สึกผิดขึ้นมาบ้างเลยเหรอ
ธนดคาดคั้น สายตาคมจดจ้องไปที่หญิงสาวอย่างเอาเรื่อง แล้วทำไมฉันต้องรู้สึกผิดล่ะ คุณจะเลี้ยงปลาทั้งที คุณก็ต้องดูแลมันให้ดีสิ ไม่ใช่ปล่อยให้มันป่วย แล้วก็มาโทษคนอื่นแบบนี้ พลอยไหมเถียง
ผมบอกแล้วไง อุบัติเหตุวันนั้นซ้ำเติมให้ปลาคาร์ฟของผมต้องโชคร้าย แล้วก็ตายในที่สุด
ธนดยังคงยืนยันเสียงเข้ม สีหน้าของเขาจริงจังเอาเรื่อง สายตาคมกริบยามอยู่ในอารมณ์โกรธ มันทำให้อีกฝ่ายที่ตกเป็นจำเลยถึงกับอึดอัด แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง พลอยไหมโมโหมากแล้ว จากที่เคยถามด้วยน้ำเสียงสูงปรี๊ดจะกลายเป็นกรี๊ดแทน ก็พลอยไหมรู้สึกกดดันมากนะ เพราะงานสำคัญในชีวิตของเธอกำลังจะเริ่ม และผู้ชายคนนี้มายืนด่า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 เธออยู่ได้
คุณต้องขอโทษผมก่อน แล้วก็ต้องรู้สึกผิดบ้าง สำนึกผิดด้วยว่าที่คุณกลางขับรถเร็วจนชนชาวบ้านนะมันส่งผลร้ายมากแค่ไหน บางทีถ้าโชคร้ายกว่านั้น มันอาจไม่ใช่แค่ทำให้ปลาอย่างชินจังตาย ถ้ามันชนเข้าจังๆที่ตำแหน่งคนขับ ซึ่งก็คือผม แล้วถ้าผมตายคุณจะว่าไง คุณจะรู้สึกยังไง และผู้หญิงอย่างคุณจะรับผิดชอบยังไงครับ
ชายหนุ่มร่างสูงพูดยาวราวกับครูจริยธรรมกำลังสั่งสอนนักเรียนจอมดื้อตัวเล็กๆ ที่นอกจากไม่เชื่อฟังแล้ว ยังไม่ยอมรับผิดเถียงข้างๆครูๆอยู่ตรงหน้า แล้วก็เชิดหน้ารั้นขึ้นสูง แทบเงยแหงนคอตั้งเพื่อต่อสู้กับเขาอยู่อย่างถือดี พลอยไหมนิ่งเงียบฟังเหมือนกับเริ่มรู้สึกขึ้นมาได้ว่า สิ่งที่ธนดพูดนั้นมันก็มีส่วนถูกอยู่ไม่น้อย แต่ในใจก็ยังประท้วงเข้าข้างตัวเองเป็นกระต่ายขาเดียว คนนี้บ้าไปแล้ว ก็ที่คุณพร่ำพร่ำอยู่ มันยังไม่เกิดขึ้นสักหน่อย และคุณก็ปลอดภัยดี ขนาดนั้นรถคุณมันแทบจะเป็นเศษเหล็กเสียแล้วด้วยซ้ำ แล้วคุณจะเอายังไง อยากได้เงินงั้นสิ ใช่หรือเปล่า คำถามยามหยันประดุจโยนหินถามทาง ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลเหมือนก่อนแล้ว ไฮโซ เอ็น พี แอล ต่างหาก สถานะที่เธอเป็น
เงิน คุณลบล้างความผิดของตัวเองด้วยเงินงั้นเหรอ
ธนดส่งเสียงเข้มตอบกลับ ทำเอาสีหน้าคนสวยอย่างพลอยไหมถึงกับถอดสีซีดเป็นไก่ต้มไหว้เจ้า ก็แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง ปลาก็ตายไปแล้ว มาฟูมฟายกับฉัน แล้วปลาของคุณมันฟื้นขึ้นมาหรือไง พลอยไหมตอบเสียงสูง สีหน้าเริ่มครุ่นเครียด และพะวงกับงานที่ใกล้จะเริ่ม แถมไม่พอใจที่คนร่างสูงมาเซ้าซี้จะเอาผิด ทั้งที่เธอไม่ได้เจตนาจะให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่มีเจตนาจะให้ปลาชินจังตาย เธอแค่สนุกกับความเร็วก็เท่านั้น ใครมันจะไปรู้ว่ามีปลาอยู่ในรถโกโรโกโซนั่นของเขา
คุณต้องขอโทษ
ธนดยื่นคำขาดชัดเจนอีกครั้ง ใบหน้าของชายหนุ่มไร้รอยยิ้ม ถึงแม้ว่าจ้องมองเข้าไปลึกๆในแววตาแล้ว ธนดจัดว่าเป็นผู้ชายตาสวยและดูหวานอย่างน่าอิจฉาสำหรับสาวๆ แต่มันขัดกันเหลือเกินกับหนวดเครารุงรังที่เกือบจะดูเป็นโยคี แต่โชคดีที่วันนี้เขาแต่งตัวดีกว่าคราวแรกที่พลอยไหมเจอ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มีโอกาสได้ย่างกรายเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็ไม่มีชีวิตรอดได้มายืนด่าพลอยไหมเปล่าๆอย่างนี้แน่ ผู้ชายอะไร ตาหวานหวาน หน้าใส ผิวขาว ดูดีไม่มีที่ติ มองรวมๆแล้วจัดว่าเป็นผู้ชายที่ดูดีมีออร่า แต่มันจะดูดีกว่านี้มาก ถ้าคงไว้แค่หน้าหล่อใสสะอาดสะอาด แบบไม่มีเคราที่รกรุงรังแทบจะถักเปียได้ ในคนนี้นี่ ไม่มีใครจัดการหรือให้คำปรึกษาเรื่องการแต่งตัว หรือจับลุคให้ตัวเองบ้างหรือไงนะ พลอยไหมมองจ้องชายหนุ่มตรงหน้า แล้วก็หลุดเข้าไปในภวังค์ตามสัญชาตญาณทางสายอาชีพ แล้วยังอยากจะจับธนดแต่งตัวราวกับเขาเป็นนายแบบ ตามประสาหญิงสาวผู้คลั่งแฟชั่น ที่ใครๆต่างยกให้เธอเป็นแฟชั่นนิสต้าตัวยงของวงการ แต่ขณะที่พลอยไหมนิ่งจ้องเขาอยู่นานอย่างนั้น มันก็ทำให้ธนดรู้สึกแปลกๆขึ้นมาได้เหมือนกัน
เธอคิดอะไรอยู่ อยู่ดีๆก็เงียบนิ่ง
ชายหนุ่มสงสัยในใจ ไม่ ฉันไม่ผิด เพราะคุณพุ่งมาชนรถฉันเอง พลอยไหมสะบัดเสียงตอบ และทำทีจะเดินหนีกลับไปในงานที่ตอนนี้น่าจะได้เวลาแล้ว
คุณยังไปไม่ได้ พลอยไหม
ชายหนุ่มเรียกชื่อ พร้อมกับคว้าข้อมือเล็กไว้หมับ ล็อกตัวเธอไว้ไม่ให้หนีไปไหนอย่างกับเธอเป็นอาชญากรสาวที่ฆ่าปลาคาร์ฟตาย หญิงสาวแปลกใจที่เขาเอาจริงเอาจังกับแค่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งต้องตายลง แล้วมันก็เป็นแค่ปลาคาร์ฟ ความจริงพลอยไหมรู้อยู่บ้างว่าปลาคาร์ฟถ้าสวยๆสายพันธุ์ดีๆก็ราคาแพงระดับหลักแสนหลักล้าน เจ้าชินจังอะไรนั่นมันจะแพงขนาดนั้นหรือยังไง เขาถึงกัดเธอไม่ยอมปล่อย เอาละถ้าเขาไม่ยอมก็คงต้องให้มันรู้ชัดๆกันไปเลยว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ โอเค ตกลงพูดมาเลยดีกว่า ว่าคุณจะเอายังไง ปลาหนึ่งตัวที่ตายไปน่ะ ฉันต้องทำยังไง คุณถึงจะยอมปล่อยฉันไปทำงานเนี่ยนอน เห็นไหม งานบนรันเวย์กำลังจะเริ่มแล้ว พลอยไหมเสียงเข้ม สีหน้าฉายแววจริงจังขึ้นมาทันที และดูเอาเรื่องที่สุดเท่าที่เธอเคยทำ ธนดหยุดมองหญิงสาว เป็นครั้งแรกที่ชายหนุ่มได้มีโอกาสจ้องลึกเข้าไปในแววตาคู่สวยหวานนั้นอย่างเนิ่นนานท่วนทีที่สุด ชายหนุ่มพบว่าพลอยไหมสวยอย่างไม่มีที่ติ ด้วยใบหน้ารูปไข่ ปากนิดจมูกหน่อย หากเชิดรั้นในองศาที่พองาม เครื่องหน้าอันเหมาะสมได้รูป ผิวพรรณผ่องใสผุดผาดกระชากใจชายหนุ่มหลายๆคนได้ เพียงเสี้ยววินาทีที่มองจ้อง แต่หน้าหวานๆกับผิวใสๆ มันจะดูสวยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ถ้าเธอมีกิริยานุ่มนวลอ่อนโยนมากกว่านี้บ้าง ธนดคิดเสียดายความสวย ความที่เธอมีนิสัยหุนหันพลันแล่น ใจร้อนและเอาแต่ใจอย่างที่สุด ชายหนุ่มคิดว่าที่พลอยไหมเสียนิสัยแบบนี้ คงเพราะฐานะเงินทอง นามสกุลดังพ่วงท้าย และการถูกเลี้ยงดูมาอย่างประคบประงม ถูกเอาใจจนเกินพอดี มันเลยกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉัน ทำให้นิสัยติดตัวที่หน้าดาดมาพร้อมๆกับดวงหน้าหวานทว่าคมเฉี่ยวแบบนั้นอย่างช่วยไม่ได้ เขาอยากดัดนิสัยเธอ
พลอยไหม ผมอยากแกล้งคุณซะแล้วสิ
ธนดนึกสนุกอยู่ในใจ พร้อมคลี่ยิ้มอย่างร้ายกาจ บอกมาสิ พลอยไหมสะบัดเสียงถาม หน้ามุ่น หัวคิ้วม้วนขมวดเข้าชนกัน แสดงอารมณ์ออกมาทางสีหน้าจนหน้าหัวเราะในอารมณ์ของอีกฝ่าย
ผมต้องการคำขอโทษ
ธนดตอบน้ำเสียงทุ้ม ฟังดูอบอุ่น แต่ทว่าก็ระบายไปด้วยความเศร้าหมอง ฉันขอโทษ พลอยไหมตอบกลับในนาทีนั้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง และฟังดูจริงใจเช่นกัน
และผมแค่อยากให้คุณรู้สึกผิดบ้าง อย่างน้อยๆจะได้เข้าใจถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้าง ว่าการสูญเสียมันเป็นยังไง
ชายหนุ่มบอก มุมปากคลี่ยิ้มน้อยๆ เพียงแค่มีรอยยิ้มประดับที่ดวงหน้าหล่อๆนั้นของเขาก็พอ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันจะไปเข้าใจความรู้สึกของคุณได้ยังไง ก็ฉันไม่ได้เลี้ยงชินจัง และฉันไม่เคยมีสัตว์เลี้ยง ฉันไม่ชอบ พลอยไหมตอบจริงจัง ก็มันจริงนี่นา เกิดมาหญิงสาวไม่เคยเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงตัวไหนเลย ไม่ว่าจะหมาแมว นก หรือแม้กระทั่งปลา เธอไม่มีทางจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ปลาตายไปจากเขาอย่างเจ้าชินจังได้หรอก ผู้ชายคนนี้ถ้าจะบ้า มาฟูมฟายกับเรื่องโง่ๆ มันช่างเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มาขัดขวางช่วงเวลางานสำคัญของเธอซิจริงๆเลย ไร้สาระสิ้นดี
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ธนดหลุดปากถามอย่างอัศจรรย์ใจ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็รักสัตว์ และมีสัตว์เลี้ยงกันทั้งนั้นนี่นา มิน่าพลอยไหมเธอถึงไม่มีความอ่อนโยนในหัวใจเสียบ้างเลย เพราะเหตุนี้นี่เอง ใช่ พลอยไหมทอดน้ำเสียงยอมรับ ก่อนที่จะพูดต่อไปอีกว่า ฉันขอโทษคุณแล้ว คราวนี้จะปล่อยให้ฉันไปทำงานได้หรือยัง หญิงสาวถาม น้ำเสียงฟังดูอ่อนลงกว่าเมื่อครู่มากมาย และอีกฝ่ายที่ร้อนรนยิ่งกว่าก็มีท่าทีเย็นลงในฉับพลัน เมื่อได้ยินคำขอโทษจากปากของหญิงสาว ปกติเดิมทีไม่มีทางที่ผู้ชายอย่างธนดจะโกรธใครได้นาน แค่คนสวยๆหน้าใสๆสำนึกผิด และทำตามบัญชาของเขาอย่างว่าง่ายเพียงเท่านี้ ต่อให้ใจกล้าตีฝีปากเก่งแค่ไหน ก็ดูน่ารักน่าให้อภัยขึ้นมาได้ในพริบตา แต่ต้องไม่ใช่กรณีนี้ เพราะสำหรับธนดพลอยไหมไม่ใช่ผู้หญิงปกติทั่วไปที่เขาเคยเจอ
ไม่ ผมไม่ยอมยกโทษให้ผู้หญิงใจร้ายอย่างคุณ จนกว่าคุณจะมาทำงานชดใช้
เขาเอ่ยเสียงเข้ม ดวงหน้าหล่อเรียบนิ่งดูน่ากริ่งเกรงอยู่ไกลๆ หากหญิงสาวไม่ได้รู้สึกหวั่นกลัวเลยสักนิด ทำงาน งานอะไรไม่ทราบ เจ้าของใบหน้าสวยสะบัดเสียงถาม อาการนี้เมื่อฝ่ายชายเห็นเข้า ยิ่งทำให้เขาอยากเอาชนะคนตัวเล็กเอาแต่ใจ
คุณต้องมาเป็นเลขาผม เพราะตอนนี้ผมต้องการเลขา
ธนศพูดอย่างเอาแต่ใจกว่า ฉันเป็นแฟชั่นนิสต้า ไม่ใช่จบเลขานุการมา จะทำงานให้คุณได้ยังไง คู่กรณีเถียงบ้าง เขาจะบ้าหรือไง ไม่เห็นหรอว่าพลอยไหมมีอาชีพอะไร ให้ไปเป็นเลขา ผู้ชายอย่างคุณกัดกันตายพอดี
แสดงว่าคุณจะไม่รับผิดชอบที่ทำปลาผมตาย
ธนศสรุปอย่างไม่พอใจ สายตาเคืองโกรธเอาเรื่อง ปกติธนศไม่แสดงออกจริงจังกับใครอย่างนี้เลย แต่กับผู้หญิงรั้นคนนี้ ชายหนุ่มต้องใช้ acting อย่างสูงส่ง เน่คุณ ฉันไม่ชอบให้ใครมาว่าฉันไม่มีความรับผิดชอบ หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ใบหน้าสวยหวานบึ้งตึง
งั้นก็แสดงว่าคุณตกลง
ธนศได้ทีรวบรัดสรุปตบท้ายอย่างรวดเร็ว ชนิดที่อีกฝ่ายตั้งตัวไม่ทัน พลอยไหมยืนงงกับข้อสรุปของธนศ
พรุ่งนี้เช้า คุณต้องไปรายงานตัวกับผมที่บริษัทด้วย ไม่อย่างนั้นผมไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่ พลอยไหม
ธนศสั่งแกมขู่ ขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์มือถือของหญิงสาวดังขึ้น คุณแม่ พลอยไหมยกมือถือขึ้นกดรับสาย เมื่อมองหน้าจอรู้ว่าใครโทรมา
พลอย ใหญ่แผลแย่แล้วลูก
ปลายสายเสียงสะอื้น เกิดอะไรขึ้นคะ พลอยไหมถามออกไป จิตใจรู้สึกไม่ดีเมื่อได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของมารดา
ใหญ่แผล
เจนจิราผู้เป็นมารดาที่คุยอยู่ปลายสาย มีน้ำเสียงสะอื้นไห้จนฟังไม่ได้ศัพท์ แผลทำไมคะคุณแม่ พลอยไหมคั้นคำถามด้วยเสียงอันสั่น เพราะเชื่อว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับแพรไพลินแน่ๆ ถ้าผู้เป็นมารดามีน้ำเสียงที่ร้อนรนและสั่นเครือราวกับพูดไปร้องไห้ไปแบบนี้
แพรประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล อาการหนักมาก
ฮะ ยายแพร พลอยไหมอุทานเสียงหลง ก่อนที่น้ำตาจะเอ่อคลอเบ้า ก่อนจะไหลลงมาอาบพวงแก้มใสของตนอย่างแสนสงสาร
แม่กับพ่อมาดูน้อง ตอนนี้ยังไม่ออกมาจาก ไอ ซี ยู กันเลย
เจนจิราครวญครางสลับร้องไห้โฮ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณแม่ ก่อนหน้านี้แพรร้องไห้ บอกพ่อกับแม่ว่าเป็นตายยังไงก็ไม่ยอมแต่งงาน สุดท้ายคว้ากุญแจรถแล้วขับออกไป
มารดาเล่าด้วยน้ำเสียงสะอื้นมาตามสายโทรศัพท์
แพรยังขับรถไม่แข็งเลย ยังไม่มีใบขับขี่ด้วยซ้ำ ใช่ แม่ผิดเอง
ผู้เป็นมารดาเอาแต่โทษตัวเอง
พลอยจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
พลอยไหมบอกมารดาก่อนที่จะวางสาย แต่เธอก็ลืมไปว่ากุญแจรถไม่ได้อยู่ที่ตัว เพราะทีมงานนำรถไปใช้ ตายจริง ไอ้ปุ่นเอารถไปไว้ใช้รับส่งทีมงานนี่นา ตายละ แล้วจะทำไงดี สีหน้าของพลอยไหมบ่งบอกว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก เกิดอะไรขึ้นครับ ธนดถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย เขารู้ว่าจากอาการของพลอยไหมแล้ว คงเกิดเรื่องไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ ยายแพรรถคว่ำค่ะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล อาการสาหัส พลอยไหมตอบเสียงเบาอย่างสั่นพร่าไปด้วยความสะเทือนใจจากเรื่องทันด่วนอันไม่สู้ดี อีกทั้งดวงหน้ามีหยดน้ำตาร่วงพรูอย่างยากจะหักห้าม ดูเหมือนคนไร้เรี่ยวแรงแม้จะเอ่ยพูด ผมพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้างไหม ธนดเอ่ยถาม ในตาคู่คมนั้นฉายแววห่วงใย สำหรับธนดแล้ว เขาคิดว่าถึงแม้พลอยไหมจะทำชินจังตาย แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่หญิงสาวกำลังเผชิญ ก็คงร้ายแรงไม่น้อย การหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ ในฐานะของเพื่อนมนุษย์ และเพื่อมนุษยธรรม มันควรจะเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคน ชายหนุ่มจึงอยากจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้พลอยไหมบ้าง อ่ะ ฉันต้องรีบไปโรงพยาบาล แต่ว่ารถไม่ได้อยู่กับฉัน พลอยไหมตอบ งั้นผมจะพาคุณไปเอง ธนดอาสาด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจ ก่อนที่เขาและพลอยไหมจะตรงไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ที่แพรไพลินกำลังเข้ารับการรักษาอยู่ ซึ่งขณะนี้เป็นตายเท่ากัน มีเพียงปาฏิหาริย์เท่านั้นที่เป็นความหวังสุดท้าย เธอ ยายแพร หลังจากที่ธนดรับอาสาจะพาพลอยไหมไปโรงพยาบาล แต่งานแฟชั่นที่กำลังจะเริ่มขึ้นก็สำคัญ หัวใจวาวุ่นห่วงหน้าพะวงหลัง แต่เธอก็หาทางออกด้วยการมอบหมายให้อนงออนหุ้นส่วนห้องเสื้อสาวสวยช่วยดูแลงานทั้งหมดแทนเธอ แต่จะติดก็ตรงที่พลอยไหมจะต้องขึ้นเวทีเพื่อรับช่อดอกไม้ และโค้งรับเสียงปรบมือหลังจากที่นางแบบเดินชุดฟินาเร่เสร็จ เพราะหญิงสาวคงไม่สามารถมาขึ้นเวทีในตอนนั้นได้แน่ๆ ทีมงานจึงแก้ปัญหาล่วงหน้าด้วยการฉายภาพพลอยไหมบนผืนผ้าบนเวทีแทนตัวจริงของเธอ มันน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด Mercedes-Benz คันหรูของเจ้าพ่อสื่อรูปงาม แล่นไปด้วยความเร็วฉิว หากแต่ระหว่างทาง หญิงสาวไม่มีความสบายใจเป็นที่สุด มีเพียงแค่ความว้าวุ่นใจ และคิดหาเหตุผลสระตะว่าทำไมแพรไพลินถึงได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปแบบนั้น มารดาบอกก่อนเกิดเหตุ แพรไพลินบ่นว่าอยากตาย อยากหนีไปในที่ที่ไกลสุดขอบฟ้า พลอยไหมไม่คิดว่าคนที่อีกไม่กี่สัปดาห์จะเข้าร่วมการแข่งขันเปียโนบนเวทีการแข่งขันที่สำคัญระดับนานาชาติอยู่แล้ว จะอยากหนีไปไหน พลอยไหมรู้ดีว่าไม่มีอะไรสำคัญต่อน้องสาวมากกว่าเปียโนแน่ๆ ถ้าจะหนีมีเรื่องเดียวเท่านั้นที่จะเป็นไปได้ นั่นคือการแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ต่างหาก หนีแต่งงาน ต้องเป็นเรื่องนี้แน่ๆ แพรไพลินเคยบอกกับเธอว่า ถ้ามีวิธีไหนทำให้ไม่ต้องแต่งงานกับคนใจร้ายอย่างอนักได้ แพรไพลินยินดีจะทำ แม้ตายก็ยอม หรือสาเหตุที่ยายแพรตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงแบบนี้ เพราะต้องการหนีการแต่งงานกับคนใจร้ายอย่างเจ้าพ่อกาสิโน ยายแพรนะยายแพร น้องของพี่ทำแบบนั้นทำไม เมื่อพลอยไหมคิดมาถึงตรงนี้ แววตาก็หม่นเศร้าอย่างเห็นได้ชัด เมื่อถึงโรงพยาบาลเอกชนที่แพรไพลินรักษาตัวอยู่ ผู้เป็นพี่สาวก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งอย่างร้อนรนในใจ ระหว่างนั้นดวงตาหวานก็มีหยาดน้ำตาเอ่อล้นขึ้นมา และไหลอาบแก้มเสียจนดวงหน้าเปื้อนไปด้วยมาสคาร่า หญิงสาวยกมือเล็กขาวๆขึ้นปาดคราบน้ำตาที่แก้มนับครั้งไม่ถ้วน กว่าจะถึงหน้าห้อง ไอ ซี ยู เธอก็เข่าอ่อนยวบ หมดแรงทันทีที่เห็นสภาพน้องสาวนอนป่วยแบบไร้สติ แถมร่างกายก็ระยงระยางไปด้วยเครื่องช่วยหายใจ และอุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์ เป็นหรือตายใกล้กันแค่เส้นบางๆ ปาฏิหาริย์อย่างนั้นเหรอ ยายแพร อย่าเป็นอะไรนะ พี่ขอร้อง พลอย เสียงมารดาสั่นเครือ น้ำตาคลอเบ้า โผล่เข้าหาลูกสาวคนโต เรากำลังต้องการคนปลอบใจ ลูกสาวใครใครก็รัก คนเป็นแม่รู้สึกเหมือนว่ามีใครในเงามืดกำลังควักดวงใจของนางไป
ยายแพรแย่แล้วลูก หมอบอกว่าให้ครอบครัวทำใจไว้บ้าง พลอย แม่หัวใจสลายแล้วลูก โธ่ยายแพร
มารดาร่ำไห้ฟูมฟายราวคนเสียสติ
ใจเย็นสิคุณจิรา หมอที่นี่เก่ง อย่าเพิ่งฟูมฟายไป ลูกเราถึงมือหมอแล้ว ทุกอย่างต้องดีขึ้น
บรรพตปลอบภรรยา โอบกอดร่างนั้นแนบแน่น สามคนพ่อแม่ลูก คุณหมอว่าไงบ้างคะคุณแม่ พลอยไหมเอ่ยถามมารดาด้วยน้ำเสียงตระหนก และสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลห่วงใยในอาการของแพรไพลิน น้องสาว
หลังผ่าตัด แกหมดสติไป ตอนนี้ยังหายใจเองไม่ได้ โธ่แพรลูกแม่
เจนจิราตอบทั้งสะอื้น ดวงตาฉ่ำแฉะไปด้วยคราบน้ำตา
อ้าว คุณธนศ
บรรพตเอ่ยทักทาย เมื่อเพิ่งทันเห็นธนศยืนอยู่ห่างๆ และวันนี้ธนศลูกชายคนเล็กของคุณกัมปนาทมากับยายพลอยได้ยังไง หรือเป็นเพราะว่าทั้งสองคนนี้จะรู้จักกันมาก่อนจริงๆ
สวัสดีครับคุณอา มาได้ยังไง ผมมาส่งคุณพลอยไหมครับ
ไป ออกไปให้พ้นเลยนะ เพราะคุณ เพราะครอบครัวของคุณ สาเหตุมาจากต้นตระกูลของคุณนั่นแหละทำให้เรื่องมันต้องเป็นแบบนี้ พลอยไหมคาดโทษ ดวงตาหม่นเศร้า และเริ่มเอ่อไปด้วยน้ำตา
ยายพลอย
บรรพตปราม ทำไมเพราะพวกคุณสั่งให้ยายแพรต้องแต่งงานกับพี่ชายของคุณ ยายแพรคงไม่คิดสั้นแบบนี้
พลอยไหม พ่อบอกให้หยุด
บิดาเสียงเข้ม ไปให้พ้น ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ หญิงสาวตอบว่าด้วยน้ำเสียงคาดโทษ มือน้อยๆระดมทุบตีที่แผงอกแกร่งอย่างเร็วรัว ตั้งใจจะให้เขาตายลงคามือ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง เป็นทายาทของพวกฆาตกรที่ทำให้แพรไพลินต้องเผชิญโชคชะตาแบบนี้ ฉันเกลียดคุณ พลอยไหมตวาดเสียงเกรี้ยว เกลียดคุณ เกลียดพวกคุณ ต้นตระกูลของพวกคุณ พ่อของคุณ แล้วก็ไอ้พี่ชายหน้าเหี้ยมใจโหดที่ฆ่าคนเป็นผักปลานั่น ไปให้พ้น ออกไป หลังจากที่พลอยไหมเห็นร่างน้องสาวที่น่าสงสาร ก็เสียใจจนแปลเปลี่ยนเป็นโกรธแค้น เมื่อนึกถึงความน่าจะเป็นที่ทำให้แพรไพลินต้องมีสภาพแบบนี้
พลอยไหม
ธนดทอดเสียงเศร้า เขาจะทำยังไงดี จะต้องทำอย่างไร ให้เรื่องทุกอย่างคลี่คลายลงไปได้ เขาไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ดีแล้วนะ ที่คุณน่ะแค่ปลาตาย แต่ดูฉันสิ น้องสาวของฉันทั้งคน น้องสาวฉันจะเป็นหรือตาย หมอเก่งๆยังให้คำตอบไม่ได้เลย พวกคุณน่ะมันคนบาป เพราะพวกคุณไม่สมควรที่จะให้พวกเราไปเกี่ยวดองด้วยหรอก ไปให้พ้นนะ อย่าให้ฉันเห็นหน้า ไม่งั้น ฉันจะไปฆ่าปลาของคุณให้ตายทั้งฟาร์มเลย พลอยไหมโกรธน้ำเสียงเกรี้ยวกราดอย่างที่สุด เธอเกลียดพวกเขา ความผิดที่ไม่สมควรให้อภัย
กลับไปก่อนเถอะนะ คุณธนด
บรรพตผู้เป็นบิดาบอกชายหนุ่มอย่างนุ่มนวล ทั้งที่ดวงใจกำลังจะสลาย
ผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ธนดตอบเสียงอ่อนโยน และดวงตาที่รู้สึกผิด
ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก ธนด เราก็ยังไม่รู้เลยว่า สาเหตุที่แท้จริงที่ยายแพรตัดสินใจทำแบบนี้ ความจริงแล้วมันเรื่องอะไรกันแน่ ทุกอย่างเราแค่สันนิษฐาน
บรรพตอธิบายก่อนที่จะจ้องมองธนดและรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจผู้ชายคนนี้ ลูกชายคนเล็กของกัมปนาทช่างแปลกและแตกต่าง ผิดกันกับผู้พี่เหลือเกิน โชคดีของกัมปนาทที่คนใจเหี้ยมมือเปื้อนเลือดอย่างเขา ยังพอมีลูกชายเป็นคนดีๆอย่างธนดอยู่บ้าง
ครับ ผมขอให้น้องแพรปลอดภัย
ธนดทิ้งท้าย พลางระบายรอยยิ้มเศร้าแทนความห่วงใยอย่างจริงใจ